ใครที่มาใหม่อย่าลืมชี้กงด้วยนะ
เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ ขอแชร์ค่ะแม่
เอาเอาค่ะเอาเลยเลย
อ่า วันนี้เคมีนะคะแม่ทำสีนะจ๊ะสีกระเด็นเข้าตานะคะแม่
จ้ะ
แล้วมันจะแสบมากเลยอะ
อือ
แล้วหนูไปล้างหน้าออกล้างออกมันก็ยังแสบอยู่
อือ
แล้วก็นึกถึงพลังงานนะคะแม่ก็ใส่รหัสไปสิบหลักนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เอ็ม เอส อาร์ สามครั้ง
ค่ะ
แล้วก็ไปจุ่มไปตรงตานะคะ
ค่ะ
สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งก็ดีขึ้น แต่แต่ก็ยังไม่หายเท่าไหร่ แต่ก็ยังแต่ก็ดีขึ้นก็ไม่แสบมากอะค่ะ
ค่ะ
ก็ก็เลยแบบ พอประมาณผ่านไปประมาณสองชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็ไม่มันไม่มันก็เลยหายเคืองไปเลยค่ะแม่ ตัวนี้นะคะ
ค่ะ จ้ะ
ก็เลยอยากจะแชร์ตัวนี้ด้วยว่าเคมีเข้าตาคือสีกระเด็นเข้าตาเนี่ยแล้วมันก็
อ่า
พอใช้รหัสสิบหกหลักของพลังงานของพ่อผู้ใหญ่
ค่ะ
ก็ดีขึ้น
จ้ะจ้ะ
ตอนนี้ก็หายแล้วค่ะแม่ปกติดีแล้ว
จ้า จ้า
เอ็ม เอส อาร์สาธุเจ้าค่ะ
จ้า จ้าสาธุสาธุค่ะเอ่อคราวนี้เนาะอันนี้เผื่อไว้นะเผื่อไว้แต่ก็ไม่ต้องให้มีนะเผื่อไว้ถ้าเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดขึ้น ให้ เอ็ม เอส อาร์ เลยพอนึกปุ๊บก็ เอ็ม เอส อาร์ เลยแล้วก็ระหว่างนั้นน่ะดูแลไปด้วยอ่าระหว่างที่อ่าสมมติว่าอ่าเอ่อแตนต่อยอย่างเงี้ยเหมือนยายเนี่ยที่แตนต่อยปุ๊บเนี่ยพอเริ่มพอเริ่มต่อยปุ๊บนี่ เอ็ม เอส อาร์ นำเลยแต่แต่ระหว่างนั้นเนี่ยเราต้องทำด้วยนะหมายถึงว่าเอ่อจะเอาอะไรมันออกหรืออะไรเนี่ยขบวนการเราต้องทำไปด้วยแล้วเราก็โน้มพลังไปด้วยนะทุกคนนะอ่ะโอเคดีงามค่ะยินดีด้วยเนาะทุกๆ